อะไรแม่คุ้มคุ้ม
สบาย
ท็อปแต่งเพลง
ใจ ปวดร้าว
โอ้ยแข็งขึ้นเยอะ
แต กสลายเอต้องตัดเล็บก่อนจะเล่นกีตาร์เอ
อย่าจับ เดี๋ยวมันแข็งไปกว่านี้
เอ
ตัดเล็บก่อนจะเล่นกีตาร์
ตัด
ต้องตัดเล็บ
ไม่เอ็มไว้ยาวอ่ะ
เอ๊ะไว้เล็บ
และแล้วก็มาถึงวัน
จับคอแอะจับคอร์ดมือซ้ายไม่ใช่เหรอ มือซ้าย มาของเอยาวไปเลยอ่ะ น่ารักป่ะพ่อกับแม่น่ารักป่ะ
ไปหาให้เจอกันไปไอโน
พ่อกับแม่น่ารักป่ะ
อะไรใช่ครับ
แล้วสองคนนี้อ่ะท็อปท็อป
ถ้าเกิดเห็น ไม่ ถ้าเกิดเห็น
แล้วสองคนนี้เป็นอะไรสองคนนี้อันนี้เป็นพ่อแม่อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ลุงกูกับน้องตาลครับ
ตามมานี่มา
ลุงอ๋อ
ลุงกูคบเด็กครับ
ลุงกู
กู
ลุงกูเอาสักอย่างหรือจะเอาลุงหรือเอากู
ลุงกูลุงกูลุงกูกับน้องตาลน่ารักป่ะ
ลุงกูคบเด็กครับ
ลุงกูดิลุงลุงกูลุงกูกับน้องตาลน่ารักป่ะ
อะไรลุงกู
จะเอาสักอย่าง
เอาลุงหรือกู
น่ารักป่ะ
เอาลุงกูครับ
มูไม่รู้เรื่องถีบกระเด็นนะ
โอ้ยแม่
ดุป่ะลุงดุป่ะ
เอาแม่ครับเล่นมั่ง
พ่อแม่คะ
ใกล้เสร็จแล้วครับแม่เดี๋ยวเล่นให้พ่อฟัง
ให้ให้ก๊อฟเล่นหน่อยสิ
น้องก๊อฟ
ก๊อปก๊อปสีอะไร
เดี๋ยวคนทางบ้านจำผิดชื่อท็อป
ก๊อฟซียี่สิบ
ก๊อฟซียี่สิบ
ขึ้น
ขึ้นสี่หก
ขึ้นสี่หกเฉยเลยไหม
สี่หกท็อป
น่าโหวตผิดแล้วน่ะน่ะบอสถึงได้อยู่ไปยืนหน้าผา
เพลงไอ้เนี่ย
ช่วงที่ดีที่สุด
ไงล่ะก๊อฟสี่หก
โซโล่เดี่ยวด้วยแล้วขึ้นสี่หกว่ะ
แต่ จ้าบเลย
แล้วเพิ่งมาสังเกตปะบางทีอาจจะผิด
ไม่แล้วประเด็นคือขึ้นไอ้ที่เขาให้โหวตอ่ะ
ไหนมันผิด
ฮะ
อีกนิดเดียวเลยพี่ฟังนะมันเหลือตอนท้ายผมเปลี่ยนไม่ไม่สูงละ
ก็ขอฝากบทเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นบทเพลงเหงาเงาคิดถึงใครบางคนจากน้องก๊อฟซียี่สิบ
เพลงพี่ดาร้องไงนะ
เพลงอะไรอ่ะ
กลางวันกลางคืนก็เหงา
ไอ้น้อยเราเคยรักกัน
ฮะ
เราก็เคยรักกัน
เมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี
โอ้ยอ้ยากกินยาอมจุงเบยเนาะ คอแห้งว่ะโอ้ยเจ็บคอ
ได้แต่คิดถึงวัน
โอ้ ย
ดีๆ
ชงกาแฟมากินไหมตั้มไหม เอาปะ
ยังไม่มีลูกอมเขาเลย
มีใครปะตั้ม
ที่มีเพียงเราสองคน
กินปะ กินปะ
เจ็บคอ เจ็บคอโอ้ยไม่มีเสียงอ่ะ
คิดถึงวันที่เราหยอกล้อกัน
พี่ต่อย เต็งไม่ชอบกินลูกอมนี่หว่า
อยากให้เวลา
มันมันจะชัด
นั้นย้อนคืนมา
กางเกงตัวเนี้ยโดนหมอนแล้วเป็นอย่างนี้
ไม่อย่าว่าแต่
เพราะ
อะไรก็ตามที่นอนมันตรงเนี้ย ไม่ลอง
อยู่คนเดียว มันจึงปลอบไปเอาหัวใจ
เขาโกรธ
เพราะ
ท็อปลองร้องแบบน่ารักเฉลยดิ
อยู่เรื่องเดียว
ลองร้องแบบน่ารัก
ทำได้ไป
เรื่องที่เกี่ยว
เฉลย
ลูกอมเฮ้ย
กับฉันและเธอ
มันเป็นมะนาวมันเป็นยาอมอะสมมติมันต้องกินไม่กินตาย
ขอให้เธอได้ฟังและได้
โอ้
ไม่
ขอให้เธอได้ฟัง
ดี ลองลอง
ไม่แยกแยะ
ขอให้เธอได้ฟัง
นี่เดียว ขาย
ได้ยิน
ให้เท้ากิน
นี่เดียว
ให้ลูกกิน
อันนี้เดียว
เท้าลูกนะ
ผมจะบอกให้นะเพลงนี้
นี่จะไอ้แบงค์
เก็บไว้เอ้ยเรื่องอะไร
ผมไม่ให้พ่อฟังครับเมื่อกี้พ่อไม่ฟัง
เอ้ยก็
ดีแม่งเดียว
ใครน่ารักจังเลย
ไม่มีใครอะไรเลยครับ
เย้ไอ้ฟังฟังใหม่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  เวลา กลางวัน ก็
ยินดี
อะไรคุณน็อต
เก็บไว้อะ
ไอ้แบงค์
ดี
พี่ต่อย
พี่จะบอกให้นะเพลงนี้ถ้าแต่งเสร็จพี่จะฟังทุกวันเลยพี่จะเสร็จซีซั่นนี้ไปพี่จะคิดถึงพวกคุณตลอด
อีกกี่วันเองคุณจะฟังทุกวัน
จริง
ไม่ออกไม่โดน ไม่โดน
เป็นไรเอ๊ะ
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนจริงๆไม่
พ่อรุนแรงครับ
เฮ้ยดูเอ๊ะเอ๊ะดูนี่
วางไว้ก่อน
ไอ้กอล์ฟเล่นต่อ
พอ อยู่คนเดียว มันช่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจ พอ อยู่เรื่องเดียวเรื่องที่เกี่ยวกับฉันและเธอ ขอให้เธอได้ฟังและได้ยิน
คิ้วมันไม่มีเลยไง
ฉันคนนี้
คิ้วเอ๊ไม่มีเลยเหรอ
ฉันคนนี้
เอาหมอนไปคาบงั้นมันก็หลุดหมดในคิ้วเขาอะ
นี่ไงต้นเดียว พ่อฟังมาพ่อมัวแต่ง้อแม่ครับ
อ่า
ง้อแม่ก่อนครับง้อแม่ก่อนเลยครับ
ตั้งแต่แรก
เอาท่อนนี้เสร็จเดี๋ยวตั้งแต่แรกเลย
เอาตั้งแต่แรกเลยให้แบงค์มันฟังใหม่
อยู่คนเดียว มันจะเปล่าเปลี่ยว
มันไม่ฟังไงแบงค์ไม่ฟังอ่ะ
พ่อเป็นห่วงแม่ครับไม่ผิด
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
พอ อยู่เรื่องเดียวเรื่องที่เกี่ยวกับฉันและเธอ ขอให้เธอได้ฟังและได้ยิน
อันนี้ท่อนฮุกยังยัง
ไปแล้วฮุกไปแล้วครับพ่อครับ
โอเค
ผมที่ผมเล่นอยู่นี่คือท่อนฮุกครับ
โอเคครับ โอเคครับ น่าน่ารักแล้วอ่ะ
ไม่น่ารักเลยแล้วพี่ อยู่คนเดียวมันช่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจ พอ อยู่เรื่องเดียวเรื่องที่เกี่ยวกับฉันและเธอ ขอให้เธอได้ฟังและได้ยิน อย่าจบเนี่ย ดา นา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  นา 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 เอามา
พร้อมยัง
พ่อไปไหน
พร้อมหรือยังถามพร้อมยัง
นี้น่าจะพ่อยังค่ะ
ขอให้เธอได้ฟังและได้ยิน เสียง
เดิน
เพลงเพลงนี้
อืม
ฉันคนนี้ บทเพลงเพลงนี้ เสียงฉันคนนี้
อันนี้เพิ่งคิดใหม่ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
คิดถึงเธอ น่ารักเลย
เฮ้ย
คิดถึงเธอ ชื่อกันนี้
บท ได้ยิน บทเพลงเพลงนี้ เสียงฉันคนนี้ รักเธอ ได้ได้ได้รักเธอไม่บอก
ก็หันหน้ามาสิครับ
บท ยินบทเพลงเพลงนี้ เสียงฉันคนนี้
เธอได้รู้ I love you
มันรัก
ต้องใช้อีกตัวหนึ่งมันถึงบาง
สรุปเอาเพลงเอาเอารักเธอ
รักเธอแต่ว่าเป็น D D major seven
อืม
ไม่เด๋อ
ก็ A
ถ้าจะเด๋อเดินไปแรกแล้ว
major seven
เคยเห็นรูปพี่นัทในไอจีตอนไว้ผมยาว
ขอให้เธอได้ฟังและได้ยิน
มันมีในไอจีเก่าๆเก่าๆเก่าๆ เกาหลีเกาหลี
บทเพลงเพลงนี้
ตลก
นะ
เสียงฉันคนนี้
นะ
รักเธอ E นี่หว่า E
ขี้งอน อีกคนก็ขี้ไม่ลาด
ขี่ไม่ก่อน
เออขี้ไม่กด
โอ้ยบ้านยังใช้ลาดอยู่เลย
วันนั้น ไปเจอกับพี่อุ้ยในห้องน้ำอ่ะ กำลังแบบจะเข้าไปเปลี่ยนชุดเปิดมาเฮ้อ เดินพี่อุ้ยพี่อุ้ยว่า
แล้วที่เรา
ไอ้แบงค์
ที่จะโตนะ โอ้ยวันนั้นบอกให้อย่างเงี้ย
โอ้โห
จริงๆ
งูดิน
เออ